สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับน้องวาอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องรถมือสองคุณภาพเกรด A by น้องวากันเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องวาก็มาอยู่กับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก G นะคะ ที่เป็นตัวท็อปของเรานั่นเองนะ ตัวนี้นะคะ Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะเลขไมล์นะคะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หากพี่ๆคนไหนนะสนใจโฉมนี้ก็สามารถติดต่อน้องวามาได้เลย ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หก สอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลคร่าวๆของ อัลติสตัวนี้กันเลยนะคะ เรามาเริ่มทางด้านหน้าของตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นโคม multi-reflector นะคะ อยู่ในโคมเดียวกันกับไฟเลี้ยวเลย นี่ตัวนี้นะคะ โคมใสๆเลย ไม่มีแตกลายงานะคะ ไม่มีเหลืองแน่นอนถัดลงมานะคะ ตัวนี้นะคะ ได้เป็นไฟตัดหมอกคู่ล่างนะคะ ให้อีกหนึ่งคู่เลย ทางกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ก็ Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะ อย่างที่บอกไว้ในตอนต้นคลิปเลย เส้นโครเมียมนะคะ ตัดสองเส้นเลยตรงกลางนะคะ แบนหลักแบนของเขานะคะ ตัดชัดเจน แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์หน้านะคะ ให้สองจุดนะคะ ซ้ายขวาเลย อย่างที่เห็นนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็จุดทางด้านนี้เนาะ ตัวฝากระโปรงนะคะ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะคะ เล็กน้อยตามระยะในการใช้งานเลย นี่ ถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะ ได้เป็นล้ออลลอยทูโทนนะคะ ล้อแม็กนะคะ ห้ารู สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้เป็นยางของ Bridgestone เลย ตัวนี้นะคะ ขอบนะคะ อยู่ที่ สิบห้า นะคะ ยางนะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ เป็นยางปีใหม่เลยนะคะ หก สัปดาห์ที่หกนะคะ ตัวนี้ ดูได้เลยนะคะ ดอกยังสวยๆอยู่เลยตัวเบ้าโช้คนะคะ ก็ยังสภาพดีๆเลยนี่ สภาพสวยๆเลยนะคะ ตามระยะในการใช้งานนะคะ สภาพเดิมๆเลย ถัดมานะคะ ตัวนี้ค่ะ ได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเลย แล้วก็พร้อมกับคิ้วกันสาดนะคะ ให้ทางด้านหลัง อ่า ให้ทางข้างๆอย่างนี้เลยนะคะ มาต่อทางด้านหลังของตัวรถเนาะ ตัวนี้นะคะ ให้เป็นสีขาวสวยๆอย่างนี้เลย ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยนะคะ ให้โฉมแบบนี้เลยนี่ ก็จะเป็นโฉมทรงสวยๆอย่างนี้เลย ตัดด้วยโครเมียมนะคะ คิ้วด้านหลังนะคะ แบบนี้เลย นี่ ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นตัวท็อปเนาะ ตัว G ของเรานั่นเอง มีระบบเซ็นเซอร์ให้เลยนะคะ ทั้งสี่จุดเลย นี่ อย่างนี้เลย พร้อมกับไฟทับทิมตกแต่งคู่ล่างนะคะ ให้อีกหนึ่งคู่เลย ตัวนี้นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ทางด้านบนตรงนี้เลย เรามาดูห้องเก็บสัมภาระนะคะ อ่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ อัลติสก็คือห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ ถือว่า กว้างมากๆเลยนะคะ ถ้าในระดับรถเก๋งเนาะ ก็ถือว่ากว้างประมาณนึงเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็มียางสำรองให้แล้วนะคะ แล้วก็เครื่องมือแม่แรงไว้ยามฉุกเฉินเนาะเผื่อรถยางแตกยางรั่วกลาง นะคะ นี่ก็รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ ยังอยู่เลย สภาพเดิมๆนะคะ อ่าอันนี้เสริมอีกหน่อยนึงนะคะ ก็จะมี กล้องหลังนะคะให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าซื้อไปนะคะ ได้ป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะสามกยเก้าเก้าเก้าเจ็ดนะคะ บอกเลยว่า เลขสวยนะตัวนี้ ดูทางด้านข้างนะคะ บอดี้เดิมๆเลยนะคะโครงสร้างเดิมๆเราไม่มีการดัดแปลงแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารทางด้านหลังนะคะ เปิดมานะคะ ก็จะให้เป็นสีเบจๆแบบนี้เลยนะคะ เนาะอ่าตัวนี้นะคะมีกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ทางด้านคนขับนะคะ อีกหนึ่งที่ตรงนี้เลย อันนี้ก็สามารถเสียบที่ชาร์จได้นะคะ นี่สองรูเลย ได้ทั้งสองรูเลยเนาะนี่ทางด้านหลังนะคะ ถือว่ากว้าง เลยนะคะ ถือว่ากว้างเลยนี่ ก็เป็นเอกลักษณ์ของอัลติสเขานั่นเองนะคะ นั่งสบายๆนะคะ อ่ะกระจกนะคะแท้แน่นอนนะคะ ทุกบานสัญลักษณ์กันขโมยนะคะ ยังอยู่ ตัวนี้นะคะ ดูได้เลยว่าติดฟิล์มแล้วนะคะ รอบคันเลย นี่ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านในนะคะ ทางด้านหน้าคนขับ ตัวนี้นะคะ ได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ อยู่ตรงนี้เลย ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ถัดมาก็เป็นลำโพง tweeter นะคะ อยู่ซ้ายขวานะคะ ทางด้านหน้าให้แอร์เป็นวงกลมอย่างนี้เลยนะคะ วงกลมอย่างนี้ เป็นระบบ Engine Start นะคะ สตาร์ทด้วยปุ่มนั่นเอง ทางคอนโซลด้านบนนะคะ ถือว่ากว้างประมาณนึงเลยนี่ ถือว่ากว้างเลยนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ดูได้เลยนี่ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ได้หมดเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นนาฬิกา ก็ ซี ดี ยู เอส บี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้หมดเลยนะคะ แอร์ปรับแบบหมุนนะคะ ตัวนี้นี่ ก็เกียร์ขั้นบันไดนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดเนาะ แล้วก็อันนี้สามารถวางแก้วน้ำนะคะ ได้สองที่เลย นี่ก็เป็นที่พักแขนได้ด้วยนะคะ ก็เก็บสัมภาระได้นิดหน่อยเลย อันนี้ก็จะมีที่เก็บ อีกนิดหน่อยนะคะ ไว้เก็บพวกอ่ามีซีดีก็ใส่พวกซีดีหรือเอกสารสำคัญต่างๆเนาะ รถของเรานะคะ สามารถตรวจสอบได้ทุกคันเลยนะคะ มีสำเนาเล่มครบแน่นอน นะคะ ไฟติดทุกดวงนะคะ นี่นะคะน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีนะคะ แผ่นเพจอยู่นี่ นี่เลยสภาพเดิมๆนะคะน็อตไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยพ่นสีนะคะ สภาพเดิมๆเลย เดี๋ยวเรามาดูทางห้องเครื่องของเรากันบ้างเลย มาดูทางห้องเครื่องของเรานะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะของ Toyota นะคะ เครื่องสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะ ตัวนี้นี่ มาดูน็อตนะคะน็อตนะคะน็อตก็คือไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงสวยเลย ทางไฟเลี้ยวนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ คันหน้าก็ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะ คราบน้ำมันนะคะ หรือว่าของเหลวต่างๆ ไม่มีไหลเยิ้มนะคะ สะอาดสะอาดเลย น็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยพ่นสี เม็ดอาร์คนะคะ เรียงสวยเลย นี่ รับประกันได้เลยนะคะ ว่าที่เพชรยนต์ของเรานะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ สัญลักษณ์มอกนะคะ ตรงฝากระโปรง นี่ที่บอกไปนะคะ ว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน ตัดสีรถกับสีไม่เคยเลยนะคะ หากพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจ อันติดตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อน้องวามาได้เลย ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หก สอง นะคะ หรือว่ามาดูที่เพชรยนต์ของเราก็ได้นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะคะ เหมือนเดิมเลยพี่ๆคนไหนนะคะ เครดิตดีได้ฟรีดาวน์นะคะ ขับรถฟรี เก้าสิบ วัน กับเราเลย by ที ที บี นะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกได้นะคะ เรามีเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศ แล้วก็มีรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านพี่ๆแน่นอนนะคะ แล้วก็มี warranty สามสิบ วันนะคะ หลังรถหมุนล้อออกจากบริษัทเราไป ในวันนี้นะคะ หากพี่ๆฟังแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ